พร้อม ไปครับ
จบลงแล้วกับความบันเทิง ช่วงหน้าเรามาสาดความสุขกันต่อ กับเรื่องราวของความแม่น
ทีมงาน Super Hundred เนี่ยเป็นทีมงานที่ดูภาพยนตร์เยอะครับ จึงเป็นที่มาของภารกิจสุดท้ายยิงไซโค้งครับ
เฮ้ย ยิงได้ครับ
นี่ครับ ยิงไปอีกทิศหนึ่งครับ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The power of possibilities King Power. It's possible.
นอนคืนนั้นฉันฝันดี ฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันแสนสวยงาม
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่น ๆ รวม สิบสี่ ชนิด แอสตาเซีย สิบสี่ Complex ซี เอ็ม เอฟ มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก
Hello น้ำแข็งใส Hello นมชมพู Hello โฟอีฟ Hello โฟอีฟผสมใส่อะไรก็อร่อย
ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับ ด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
แลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกของสามหนุ่มหน้าหวาน ที่เหล่าแม่ยกต้องตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความน่ารักแบบนี้จะถ่ายทอดมาในรูปแบบบทเพลงอันไพเราะที่จะพลาดไม่ได้ในคอนเสิร์ตนี้ที่เดียว
รับรองว่าเป็นโชว์ที่เพลงเพราะโชว์สนุก มุกสงัด มุกสนั่น ถูกแล้ว แล้วพบกันนะครับ
เงินชัยโย เสนอคอนเสิร์ต Workpoint on Tour ชัยโย ม่วน จอย ร่อยแรง ตะลุยสี่ภาคสี่จังหวัดนำทัพความสนุกโดยลำไยไหทองคำ แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเอกชัยศรีวิชัยไรอันไม่หมดหนี้สัน ฟอร์ม สนุกกันยาวกับหมอลำชื่อดัง เสียงอีสาน ขวัญใจแฟน อีสานนครศิลป์วงพัทลุง หก เมษายน ตลาดถนนคนเดินเมืองพลขอนแก่น ยี่สิบ เมษายน ตลาดนินจาชลบุรี สี่ พฤษภาคม สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าประจวบคีรีขันธ์ สิบแปด พฤษภาคม ศาลสมเด็จพระนเรศวร วิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ สนับสนุนโดย
ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันแสนสวยงาม
ความรู้สึกที่มีต่อคอนเสิร์ตนี้ครั้งแรกนะครับคือตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเป็นคอนเสิร์ตเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีความกดดันเล็กน้อยนะครับด้วยเวลาด้วยก็อยากทำงานชิ้นนี้ให้ออกมาดีที่สุดครับผมคอนเสิร์ตนี้นะครับที่แฟนจะได้เจอนะครับก็เป็นโชว์หลากหลายรูปแบบครับแล้วก็เป็นเพลงที่หลายๆท่านคงไม่ได้ฟังแต่วันนี้จะได้ฟังจากเราแน่นอนครับเรื่องของแนวเพลงเนี่ยก็ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่รับรองว่าพิเศษแน่นอนจ้ะมาพบกับพวกเราสามคนแบบใกล้ชิดรับรองว่าฟินกว่าเดิมแน่นอนกับแลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของพวกเราสามคนและมาเจอกันนะฮะวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้ที่โรงละคร เค แบงค์ สยามพิฆเนศสยามสแควร์วันชั้นเจ็ดนะจ๊ะแล้วมาเจอพวกเราได้นะครับผมหนุกหนานจ้า
รายการ Super Hundred ในวันหยุดสงกรานต์สาดความสนุกแบบจัดเต็ม เรามาสาดกันต่อกับภารกิจความแม่นยำกับอัจฉริยะเกินร้อยคนนี้ที่มีสัตว์ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มต้องดูแล
สวัสดีค่ะ ชื่อสัตวแพทย์หญิงรัชดาพรศรีสมุทรค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบนะคะ อายุ สามสิบ ปีค่ะ เอ่อภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดภูเก็ตค่ะ แต่ว่าเข้ามาทำงานที่กระบี่นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลช้างกระบี่ค่ะ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ทำงานที่นี่มา ห้า ปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้นะคะนอกจากที่จะรักษาช้างแล้วค่ะ ก็ยังมีอีกงานหนึ่งที่ถือว่าหนักพอสมควรก็คือการดูแลคุณแม่ค่ะ แม่ก็คือป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะ ปีนี้น่าจะเข้าปีที่หกที่เจ็ดแล้วค่ะ ในการป่วยของเขานะคะ ถ้าจะให้เลือกอะค่ะ เลือกระหว่างแม่กับช้างมาเนี่ย เลือกไม่ได้ก็คือก็คืออยากเลือกแม่อยากกลับไปดูแลแม่มากกว่า แต่เพราะว่าการที่เราเป็นหมอรักษาตรงเนี้ยมันก็เป็นการที่ทำให้เขามีชีวิตต่อได้อะค่ะเจ้าของช้างมีชีวิตต่อได้อะ
โอ้โห
อันนี้ปืนยิงยาซึมค่ะ
อ๋อนี่ ปืนยิงยาซึมนะครับ อาการเขาเป็นอะไรครับ
ช้างตกมันค่ะหลุดหลักแล้วก็ออกอาละวาด ก็เลยต้องไปควบคุมโดยใช้ยาซึมค่ะ อันนี้เขายอมแล้วค่ะแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนอุปกรณ์ผูกมัดแล้วก็พาเขาไปหลักเดิมค่ะ
วันนี้คุณหมอจะได้ยิงยาซึมใส่ช้างในรายการครับทีมงานครับโจทย์มาครับ เชิญน้องช้างเลยครับ ทีมงานครับเคลื่อนที่ดูหน่อยว่าเคลื่อนที่ยังไงครับ นี่นะครับคือค่อยๆเคลื่อนที่นะครับ
อุ้ยมีมีไม่ไม่ใช่แบบเลื่อนธรรมดาเหมือนช้างเดินด้วย
ลักษณะการก้าวเดินเนี่ยเหมือนช้างครับ จำลองให้ดูครับ
มีหยุดแทะเล็มอะไรบ้างนิดหน่อย
ระยะที่คุณหมออยู่ไปตรงนี้เล็กมากนะครับ พี่ขุนครับเชิญครับ
ชอบจังเลย
คุณหมอมีโอกาสสามครั้งครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งช้างเดินครับ หมอรอจังหวะนะครับ ประทับปืนแล้วครับ
อุ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
ไม่แน่ใจครับ
อันนี้เขาแค่ซึมหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่แน่ใจครับต้องขอดู วี เอ อาร์ ครับ
ผมว่าโดนนะเพราะว่า
ผมว่าโดนครับผมว่าโดน
มันกระจายอะฮะ
ผมว่าโดนครับ
ซากยังติดอยู่บนผนังเลยอะ
ท่านผู้การครับ วี อาร์ ยืนยันนะครับคุณหมอยิงแม่นมากครับ
สุดยอดฮะ
หมอหรือนักยิงปืน
ผมว่าช้างจริงยิงง่ายกว่านี้
มาต่อกับอัจฉริยะที่จบสถาปนิกแต่กลับมาใช้ชีวิตในบ้านเกิดทำทุกอย่างก็เพื่อให้คนในชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้น
สวัสดีครับผมเอ็มโซเฟียนเบญจเมธานะครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับอายุ สี่สิบห้า ปีครับเป็นคนปัตตานี ผมเป็นนักออกแบบแล้วก็กลับมาทำงานเซรามิกฮะได้ สิบสี่ ปีละแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดศูนย์สร้างแรงบันดาลใจรู้สึกว่าอยากจะสร้างอะไรใหม่ในพื้นที่บ้านเราโดยเอาวิธีการคิดออกแบบเนี่ยที่เราร่ำเรียนมาเนี่ยมาพัฒนาสร้างอาชีพใหม่ๆกับพื้นที่แล้วก็เห็นว่าเซรามิกในพื้นที่สามจังหวัดไม่มีผนวกด้วยที่พ่อเองก็เคยทำธุรกิจอิฐมอญมาก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของดินพื้นบ้านของเราเนี่ยมันมันสามารถสร้างมูลค่าได้
โอ้
โอ้
วันนี้ครับความสามารถสุดท้ายที่เราจะท้าทาย เอ็ม ก็คือความสามารถทักษะด้านธนูครับทีมงานครับมาเลยครับ ท่านผู้การครับต้องอธิบายก่อนว่าลักษณะธนูที่เอ็มใช้เนี่ยครับเป็นธนูที่ไม่มีศูนย์เล็ง เอ็มครับศูนย์แบบนี้มันต่างจากศูนย์ที่กีฬายิงธนูใช้กันใช่ไหมเพราะเอ็มคือไม่มีศูนย์
ครับไม่มีศูนย์
ไม่มีศูนย์แล้วก็คือต้องใช้ความรู้สึกเหรอ
instinct ฮะ
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ
โอ้
ในการในการยิง
แล้วก็มันต้องอาศัยการฝึกฝนอยู่บ่อยๆ
แต่แต่เอ็มก็มีความ
ยากเนาะ
แม่นยำในระดับที่เรามั่นใจระดับหนึ่ง
ก็พอได้ครับ
พี่หอยครับรบกวนชูชูอะไรสักอย่างขึ้นมา อ่าเอ็มลองดูครับ
ได้ครับ
อันนี้ง่ายไป
ฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเราไม่ทำ
อันนี้ผมประชดคุณอยู่
เรา
ผมจะประชดคุณอยู่
เราไม่ เราไม่ทำอย่างนั้น
เออ
ท่านผู้การครับธนูลักษณะนี้ครับมันเป็นการยิงแบบใช้สัญชาตญาณครับ
ครับ
ดังนั้นโจทย์ที่เราท้าทายก็ต้องไม่เล็กเกินไปครับเพราะว่ามันไม่ได้ยิงแบบศูนย์ละเอียดอะต้องเป็นเป้าที่ ใหญ่ประมาณหนึ่งพี่แม่ครับมาเลยครับ
โอ้โห
อันนี้คือใหญ่ขึ้นมาแล้วเหรอคะ
อันนี้คือใหญ่แล้ว
อันนี้ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้ว
โธ
ไม่งั้นจริงๆตอนแรกจะให้ยิงแลคโตบาซิลัส
่ แลคโตบาซิลัส
ใช่แต่ว่าเอ็มก็บอกว่ามันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์
อืม ต้องให้
เราก็เลยเอาประมาณนี้
ต้องให้สาวยาคูมายืนถือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ช่วย
คือถ้าแลคโตบาซิลัสถ้ายิงโดนแล้วจะเฉลยยังไง
อ๋อ
ว่าโดนเอ็มครับรบกวนประจำที่เลยครับ ท่านผู้การครับเป้าหมายคือยิง มะนาวลูกนี้
ใช่
จริงๆแล้วถ้าเราประยุกต์ให้มีศูนย์เล็งเนี่ยเอ็มอาจจะง่ายขึ้นทีมงานครับพี่ซุปขอศูนย์เล็งครับ เพื่อช่วยเอ็ม
อืม
เนี่ย
เราว่าไม่ได้ช่วย
นี่คือศูนย์เล็งครับเอ็มครับเดี๋ยวขุนจะนำเอาเทียนมาอยู่ด้านหน้ามะนาวเมื่อ เอ็มยิงโดน ไส้เทียน เทียนต้องดับ และด้านหลังครับมะนาวรองรับอยู่ เข้าใจเนาะ ง่ายๆเลยศูนย์เล็งคือไส้เทียน
โอ้โห
เอ็มต้องยิงดับเทียนแล้วต้องโดนมะนาวด้วย
มันไม่มีศูนย์เล็งนะ มันไม่มีศูนย์เล็งเลยนะ
นี่ไงพี่ศูนย์เล็งคือไส้เทียน
โอ้ย <laughs> มันไม่มันเป็นอุปสรรคมันไม่ใช่ศูนย์เล็ง
เอ็มเข้าใจโจทย์นะ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจ
โจทย์คือยิงไส้เทียนให้ดับ
ครับ
ยิงดับเทียนและ ทิศทางต้องปักไปที่ผลมะนาวด้วย โอกาสสามครั้งนะครับ ยิงดับเทียนและธนูต้องโดนมะนาวด้วยครับ ถ้าเอ็มมั่นใจแล้วเริ่มได้ด้วยตัวเองครับ ต้องยิงตัดไส้เทียนนะครับซึ่งไส้เทียนนี่ก็เล็กมากครับ
มากฮะ
โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้โห
อุ้ย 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 โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ
นี่คือ
เฮ้ย
โอ้ยยิง
บ้าบอ
หนึ่งครั้งโดนมะนาวเลยครับโอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดครับภารกิจนี้ผ่านครับ ทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับทีมงาน Super Hundred เนี่ยเป็นทีมงานที่ดูภาพยนตร์เยอะครับแล้วเราก็ไปดูว่ามันมีหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่อง Wanted อ่ะ
อืม
คือเขายิงปืนเนี่ย
ยิงโค้ง
แล้วกระสุนมันไซโค้งแล้วก็ไปดูหนังของเกาหลีเขามีธนูที่แบบยิงไซโค้งได้ด้วยอ่ะไอ้คำว่าไซโค้งคือว่ามีอะไรบังอยู่อ่ะ
อืม อืม
แล้วธนูสามารถโค้งไปโดนได้อ่ะเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้ทำได้จริงหรือเปล่าเราก็เลยปรึกษามือธนู
เฮ้ย
จึงเป็นที่มาของภารกิจสุดท้ายนี้ครับ
เฮ้ย
ยิงได้ครับ
ได้ดูได้ดู
ท่านผู้การครับระยะสิบสองเมตรครับ นี่กลับไปที่ปัตตานีบ้านเอ็มนะครับ
โอ้ยบ้านมีแต่สีเขียวเห็นแล้วสบายใจ
และเรานำอุปสรรคมาขวางครับ บังมิดครับ และเป็นการบังแบบมันไม่ใช่สนุกธรรมดาครับ
โอ้โห
มันใหญ่กว่ากันเยอะครับ จากจุดที่เอ็มอยู่อ่ะ
สู้ๆ
ไม่มีทางเห็นครับเนี่ยฮะมองนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วลมก็พัดไปพัดมาด้วยครับ เนี่ยครับยิงไปอีกทิศหนึ่งครับ ลูกอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
จริงเหรอเนี่ยจริงเหรอเนี่ย
ครั้งแรกครับ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอด
เฮ้ยทีเดียวเลยเหรอ
เนี่ยครับทิศของธนูครับ เหลือเชื่อครับและเป็นไปได้ด้วยครับ
โอ้โห
เฮ้ย
พวกเราครับเอ็มโซเฟียนครับ
สุดยอด
โห สวัสดีครับขอบคุณครับชื่นชมมากๆครับพวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
เอ็มครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวทักษะความสามารถวิธีคิดวิธีใช้ชีวิตและความรักที่เอ็มมีต่อถิ่นฐานบ้านเกิดให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในเอ็มมากนะครับเอ็มคือแบบอย่างที่ควรจะมีจำนวนมากๆในบ้านเมืองของเรานะครับสี่ปีที่เรารอคอยนะครับในที่สุดเราก็ได้พบกับเอ็มครับแล้วก็ไม่ผิดหวังครับเอ็มคือแรงบันดาลใจที่ดีมาก ผู้ใหญ่ King Power ทราบแล้วว่าความฝันของเอ็มคืออะไรนะครับทาง King Power ขอมอบงบประมาณผ่านเอ็มนะครับไปช่วยเหลือเด็กๆแล้วก็สตรีผู้ยากไร้นะครับ สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาจัดเต็มกันต่อกับเรื่องราวความตื่นเต้นที่คุณผู้ชมต้องร้องว้าว
ก้านครับเขาจะเปลี่ยนร่างกายของเขา
โอ้โห
ให้กลายเป็นรังผึ้งโอ้โห ซุ้มกิ่งทองเนี่ย
โอ้โห
ทำบั้งไฟตะไลสองล้านมายี่สิบกว่าปี
ครับ
ปีนี้ตั้งใจอยากก้าวข้ามจากสองล้านไปสิบล้าน
ครับ
หยุดแล้วนะครับวิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับอันตรายนะครับ
นอนคืนนั้นฉันฝันดี ฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันแสนสวยงาม
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่น ๆ รวม สิบสี่ ชนิด แอสตาเซีย สี่ Complex ซี เอ็ม เอฟ มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก
ฮัลโหลน้ำแข็งใส ฮัลโหล นมชมพู ฮัลโหลโฟอีฟ ฮัลโหลโฟอีฟผสมใส่อะไรก็อร่อย
ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
แลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกของสามหนุ่มหน้าหวาน ที่เหล่าแม่ยกต้องตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความน่ารักแบบนี้จะถ่ายทอดมาในรูปแบบบทเพลงอันไพเราะที่จะพลาดไม่ได้ในคอนเสิร์ตนี้ที่เดียว
รับรองว่าเป็นโชว์ที่เพลงเพราะโชว์สนุก มุกสงัด มุกสนั่น ถูกแล้ว แล้วพบกันนะครับ
เงินชัยโย เสนอคอนเสิร์ต Workpoint on Tour ชัยโย ม่วน จอย ร่อยแรง ตะลุยสี่ภาคสี่จังหวัดนำทัพความสนุกโดยลำไยไหทองคำ แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเอกชัยศรีวิชัย ไรอันไม่หมดหนี้สัน ฟอร์ม สนุกกันยาวกับหมอลำชื่อดัง เสียงอีสาน ขวัญใจแฟน อีสานนครศิลป์วงพัทลุง หก เมษายน ตลาดถนนคนเดินเมืองพลขอนแก่น ยี่สิบ เมษายน ตลาดนินจาชลบุรี สี่ พฤษภาคมสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าประจวบคีรีขันธ์ สิบแปด พฤษภาคมศาลสมเด็จพระนเรศวร วิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ สนับสนุนโดย
ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันแสนสวยงาม
ความรู้สึกที่มีต่อคอนเสิร์ตนี้ครั้งแรกนะครับคือตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเป็นคอนเสิร์ตเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีความกดดันเล็กน้อยนะครับด้วยเวลาด้วยก็อยากทำงานชิ้นนี้ให้ออกมาดีที่สุดครับผมคอนเสิร์ตนี้นะครับที่แฟนจะได้เจอนะครับก็เป็นโชว์หลากหลายรูปแบบครับแล้วก็เป็นเพลงที่หลายๆท่านคงไม่ได้ฟังแต่วันนี้จะได้ฟังจากเราแน่นอนครับเรื่องของแนวเพลงเนี่ยก็ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่รับรองว่าพิเศษแน่นอนจ้ะมาพบกับพวกเราสามคนแบบใกล้ชิดรับรองว่าฟินกว่าเดิมแน่นอนกับแลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของพวกเราสามคนและมาเจอกันนะฮะวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้
และภารกิจสุดหวาดเสียวของอัจฉริยะเกินร้อยที่พวกเขาได้เอาความสามารถมาโชว์ให้พวกเราได้เห็นครับ และคนแรกที่จะนำเอาความสามารถที่น่าตื่นเต้นของเขามาโชว์ให้พวกเราได้เห็น เป็นหนุ่มใต้ฉายาของเขาก็คือ มนุษย์ผึ้ง
ผมก้านอโนไทยชูริรัตน์เป็นคนจังหวัดชุมพรครับ ปัจจุบันผมเลี้ยงผึ้งเก็บน้ำหวานตามฤดูกาลผึ้งในหนึ่งรังเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีพิษทุกตัว เขาก็จะมีพฤติกรรมหวงน้ำหวานหวงรัง
ก้านครับเขาจะเปลี่ยนร่างกายของเขา
โอ้โห
ให้กลายเป็นรังผึ้ง
พระ
ท่านผู้การครับตรงนี้เป็นเรื่องความเชี่ยวชาญขั้นสูง
คือผมจะต้องเปลี่ยนตัวผมให้เป็นรังของเขา ซึ่งรังของเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีนางพญา
อ
เหมือนกับืบ้านก็ต้องมีมีแม่
ม
อ๋อคือแทนที่เราจะเอานางพญาไปใส่ในรังเนี่ยมาแปะบนตัวเราหน่อยๆแล้วก็ให้ผึ้งนึกว่านี่คือรัง
ประมาณนั้นนะ ครับ ใช่ เพราะว่านางพญาเขาจะมีกลิ่นจำเพาะ
อืม
เป้าหมายสำคัญคือโดนต่อยไม่เกินห้าตัวนะครับ เราต้องอุดหูไว้เนาะกลัวเขาเข้าหู
ครับ
โอ้ยน่าจะโดนไปแล้วป่ะน่ะ
แล้วก็พยายามจะใช้ควันไล่ที่อยู่ที่พื้นนะครับให้ขึ้นมาสู่ตัวของก้านครับ บางตัวเขามีเกาๆกัดๆเบาๆไหม
กัดเยอะมากครับ
ตอนนี้โดนต่อยไปจำรู้สึกไหมครับว่าโดนต่อยหรือยัง
รู้สึกครับ โอ้โห
เสียวอ่ะ
อืม
คนธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้นะครับนี่คือความสามารถของผู้ที่มีความพิเศษครับคิดว่าผึ้งเกาะเราถ้าแบบตัวเลขแบบใกล้เคียงหน่อยคิดว่าประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณสามแสนห้าครับ
สามแสนห้าที่เกาะเป็นตัวเขานะครับ
มาตื่นเต้นกันต่อกับอาชีพที่น้อยคนจะเค